โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแท็กเตอร์โดม Channel ครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็ <coughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้ไปถ่ายคลิปอะไรเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ขายแต่ของนะครับ วันนี้ก็จะมาขายของอีกเช่นเคยนะครับ นะ เอาไม่ใช่ตัวนี้ไม่ขาย อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกนะครับ ตราช้าง ดี พี สองสองสี่ เอฟ นะ ตัวนี้ใส่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงครับ ผมจะพยายามพูดน้อยๆนะครับ แต่ว่าให้ดูเยอะๆนะครับ ตัวนี้ใบผาน ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อ่า เป็นใบผานผมผม ตอนนี้ใบผานมันเหลืออยู่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ใช้ไปแค่ ศูนย์จุดสาม นิ้วนะครับ ใช้น้อยมากๆ ดูจากคมเลยครับ คมยังโอ้โหเต็มๆอยู่ เอาไปใช้งานอีกยาวๆ ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วด้วยนะครับ <coughs> ใบคัดท้ายเป็นคัดท้ายใหม่นะครับ ตัวนี้คัดท้ายใหม่เลยนะครับ ของแมมโม่ครับ โอ้โห แมมโม่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เหล็กหนาแน่นอนนะครับ ถ้าบอกว่าของแมมโม่นะครับ นะ เป็นของแมมโม่ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนผมให้ไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกปืนก็แน่นพอใช้ได้เลยนะครับ บูทก็โอเคนะครับ ไม่หลวมมากนี่ครับ ก็ถือว่าแน่นเลยแหละนะครับผม สปริงโอเค ไม่คดไม่งอนะครับผม ตัวนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมรอยดำนะครับ ตามโครงนะครับ นะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยดำที่มันมีการหักการร้าวอะไรไม่มีนะครับ ตัวนี้ผม confirm นะครับ โครงสวยลูกปืนดีใบเต็มนะครับ ใบใหม่ด้วยนะครับ เป็นใบคัดท้ายนะครับ ตัวนี้ราคาผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท มาดูของในที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ นะอ่ะก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สนใจก็โทรเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หก เลยผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ หรือว่าตรง ชื่อคลิปเลยนะครับอ่ะตัวนี้ผ่าน ตัวนี้ปิดไปแล้วครับ ตัวนี้ปิดไป สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิก ดี พี สองสองสี่ อี นะครับ ตัวนี้เป็น Heavy Plus Heavy Plus นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอโค้งๆออกมาเป็นคานตรง ตัวนี้หนักนะครับ โครงเป็นโครง สองจุดห้า นิ้วนะ ประมาณนี้ นะ นี่ครับ ใบก็ถือว่าโอเคนะครับ ใบก็ถือว่าโอเคเลย ลูกปืนตัวนี้ลูกปืนแน่นทุกจุดนะครับ บูทแน่น ลูกปืนแน่น ผานไม่เคยขยับนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ สภาพนะครับ โดยรวมผมให้ไปที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ บูทแน่นๆเลยนะครับ ตัวนี้ปิดไปแล้วนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ นะ ตัวนี้ปิดไปแล้วเรียบร้อย ตัวต่อมาเป็นโรตารี่ครับ ตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะครับสำหรับ สามสิบหก อ่า สี่สิบ แรงประมาณนี้นะครับ สามสิบหก อาจจะใช้ หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ ประมาณนี้ครับ สี่สิบ มัน ตัวนี้มันเกิดพร้อม สี่สิบ นะครับ เป็น หนึ่งหกห้า แต่มันก็ใช้ร่วมกันได้แหละนะครับ ตัวนี้ผมปิดไป สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้ราคา ใช้คำว่าโคตรถูกได้ไหม นะครับ โคตรถูกเลย ตัวนี้เป็นเป็นการซื้อซื้อครั้งแรกของผมนะครับ พวกโรตารี่ พวกผานพวน ผานพวนก็ปิดไปเมื่อเช้านี้นะครับ เป็น ดี พี สองสองสี่ อี ผานห้านะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ดี เอส สองสองห้า อี นะครับ Pro นะครับ ตัวตัวนั้นเมื่อเช้าปิดไปแล้ว ตัวนั้นเมื่อเช้าปิดไป สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่า สองหมื่นสามพัน บาท ตัวนี้ผมก็ปิดไป สองหมื่นสามพัน ครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมาทันเนี่ย ผมไม่ได้รีวิวลงนะครับ เป็น ถ้าเกิดว่าเป็นผานห้ากับโรตารี่นะครับ นะ ปิดไป คู่นี้ปิดไป สี่หมื่นหกพัน นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับตัวนี้มียอยให้นะครับยอยผมมาวางไว้แค่ตรงนู้นนะครับนะยอยก็ยังดีๆเลยนะครับนะ เจ้าของแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับดูจากฟันเลยครับโอ้โห ตัวนี้ปิดไป สองหมื่นสามพัน ตัวนี้ปิดแล้วนะตัวนี้ปิดไป สองหมื่นหกพัน ตัวนี้ยังไม่ปิดนะครับผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้ก็ สินค้าก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับผมเพราะว่าสินค้าตัวนี้ก็อยู่ มานานพอสมควรอยู่นะครับ ตัวนี้ ripper นะครับ ripper ไม่ขายนะครับ ปล่อยเช่าครับ ripper ปล่อยเช่า ตัวนี้เป็น ดี พี สองสองสี่ เอฟ ครับตัวนี้ตัวเดียวกันกับ ตัวตัวนั้นแหละ นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเพิ่มมา หนึ่งพัน บาทตัวนี้เป็นใบใหม่ยี่สิบสี่นิ้วแต่ว่าคัดท้ายเป็นคัดท้ายเดิมนะครับตัวนี้ลูกปืนแน่นทุกจุดผมให้ลูกปืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบูท ร้อยเปอร์เซ็นต์ โค้งไม่มีรอยเชื่อมรอยหักรอยดามตัวนี้ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะใบใหม่อยู่แล้วนะครับยี่สิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเพิ่มจากตัวนั้น หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาที่ว่าก็สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะครับในกรณีที่มารับเองนะครับผมก็ลดให้อยู่นะครับตัวนี้นะ อ่าตัวนี้สภาพถือว่าสวยๆเลยนะครับตัวนี้มีสีตรงนั้นนะครับที่มันจะลอกหน่อยนะครับตัวนี้เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับข้างในนี้แน่นแน่นอนนะครับถ้ายกได้ผมยกให้ดูแล้วผมจะสั่นให้ดูเลยนะครับลูกปืนเป็นลูกปืนใหญ่ครับคู่นี้สามสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดแปดศูนย์นะครับทั้งนั่นแหละ เมื่อเช้านี้ก็ถือว่าสินค้าก็เยอะอยู่แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เป็นสองสองห้า อี ก็ปิดไปแล้วนะครับ ถามว่า สี่หมื่นหกพัน นี่มันน่าซื้อมากๆนะครับถ้าเราซื้อใหม่ก็เกือบเกือบแสนนะครับ อันไหนเดินมารถ สุดหล่อของเรา อ่ะตัวนี้เข้ามาใหม่ครับตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ไม่ขายนะแต่ว่าจะรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้ผมได้มาก็ถือว่าได้มาแพงอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าใจมันรักก็ นะครับ <laughs> ตัวนี้ได้มา สามหมื่นห้าพัน ครับ ดี พี สองสองสี่ เอฟ นะครับตัวนี้ผมดูจากสภาพแล้วผมให้ไปที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเผลอๆเกือบร้อยครับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ได้เลยนะครับตัวนี้ลูกปืนแน่นทุกจุดนะครับบูทแน่นทุกอย่างแน่นนะครับใบเหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นี่แหละมันมันมันเสียตรงที่ใบมันใช้ไปหน่อยละแต่ว่าบูทเนี่ยแน่นแน่นอนนะครับคัดท้ายเดิมทุกอย่างมีครบนะครับตัวขีดเขี่ยดินนะครับ เออตัวนี้เป็นตัว F นะครับ ตัวนี้เริ่มหายากละครับตัวนี้จะเป็นหัวที่มันโผล่ออกมา ตัวนี้ผมได้มา สามหมื่นห้าพัน คุณผู้ชม เดี๋ยวใช้เบื่อๆมันค่อยจะขายนะครับมันถ้าคำว่าขายมันก็ขายไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน หรอกนะครับ นะ คันนี้เราจะขายเท่าไหร่ คันนี้เราไม่ขายนะครับ คันนี้หล่อจริงหล่อเกิน นะครับ โอเคสนใจตัวไหนก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับหรือว่าสนใจอยากได้ผานอะไรก็โทรมาสั่งผมไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวประมาณวันพรุ่งนี้หรือว่าประมาณหลังสงกรานต์ก็มีสินค้าเข้ามาอยู่ผมจะเข้าไปดูอยู่นะครับเป็นผาน ดี เอช สองสี่หก เอฟ เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็โรตารี่ของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะครับตัวนี้ผมจะเข้าไปดูอยู่นะครับมีลูกมีลูกค้า โทรมาบอกอยู่นะครับตัวนี้ผมเข้าไปดูเองกับมือเลยนะครับผมเข้าไปดูเองไปเช็คเองเลยนะครับก็เลยได้สินค้ามาค่อนข้างที่จะดีหน่อย นะครับถ้าตัวไหนไม่ดีผมไม่เอาเข้ามาร้านผมหรอกนะครับผมก็ ไม่อยากแต่งอะไรเยอะอยากขายตามสภาพนี่ครับ มันใหม่จริงๆเลยนะครับ ขายพลาดครับไม่ขายพลาดหรอกแต่ว่ามันถูกนะครับราคาถูกผมขายไป สองหมื่นสามพัน เองนะครับ บางคนให้ สามหมื่น ก็ขายไม่ได้ครับเพราะว่าผมขายไปแล้วนะครับ นะมันไม่ใช่ของผมแล้วนะครับ ตัวนี้พรุ่งนี้ครับลูกค้าจะมาเอานะครับ อยากได้ต่อก็สนใจเข้าไปใน Facebook นะชัยวัฒน์แทรกเตอร์ไปถามแกดูแกจะปล่อยหรือเปล่าสองตัวนี้นะครับ นะไปดูกันนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับใบใช้งานไปนิดหน่อยนะครับส่วนคัดท้ายเป็นคัดท้ายใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นใบยี่สิบสี่นิ้วเหมือนกันนะครับเป็นใบใหม่สามใบแต่ว่าคัดท้ายเดิมนะครับตัวนี้ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับสำหรับใบตัวนี้ลูกปืนแน่นทุกตัวนะครับผมอ้าวโอเคก็จะประมาณนะครับก็ เนาะบางคนไม่เคยเห็นหน้าผมอันนี้เป็นป้ายร้านผมเองนะครับ กลับไหมกลับนะครับผม นะก็จะประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ อืมเงินยังไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวเงิน YouTube ออกก็ เดี๋ยวก็จะมีทำสติ๊กกงสติ๊กเกอร์แจกบ้างนะครับเอ้าโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมจะมีสาระอีกคลิปมีอะไรมีสาระอะไรไหมคุณผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับก็รอรอติดตามรับชมติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ปิ้งปิ้งขึ้นไปบ้างนะครับเผื่อลงคลิปโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ